ทอดไข่มาดิ
อะไรนะโยนไข่มาดิโป๊กเข้าหัว นี่ เป็นไง
หิวข้าวหิวข้าวทอดไข่มาดิเนี่ย
อ่ะหิวข้าวเอาไปข้าวสารเซ่ ไป
ใครโยนคนนั้นกวาดเด้อ
ไม่กวาด
อืม
ไม่กวาดพัง
เอาไปทำอะไรมาพัง
ฟาดค่ะ
<laughs> ทำไมโหดจังวะ ไหนเธอบอกเขาว่าเราจะไม่ใช้กำลังไง
กินน้ำตาลอีกแหละ
สวัสดีครับหมาติดปีก อี พี นี้หลอกเจ้าของหมาว่าจะพาไปดูหมอกแต่จริงๆแล้วผมอยากไปดูดาว <laughs> ฮ่าฮ่าจะรอดไหมไปดูกันเลย ก่อนออกเดินทางก็ต้องเตรียมเสบียงกันก่อนนะครับก็ซื้อผักเห็ดแล้วก็อาหารกลางวันเป็นขนมจีบกุ้งแล้วก็ขนมจีบหมู แล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะซื้อกาแฟ กาแฟสดร้านเจ้าดังตลาดหลังโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ นี่ ก่อนออกเดินทางคุณภรรยาก็เหลือบไปเห็นร้านโตเกียวเจ้าดังเหมือนกันก็เลยแวะซื้อสักหน่อยนะครับ เอาละใส่ปั๊บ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 ทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบห้าบาทครับ นุชนุชมีอะไรให้กินไหมนุช นุชนุชมีอะไรให้กินไหมนุช มีอะไรให้กินหรือเปล่านุชจะทำอะไรแล้วนะนุชอย่าอย่าอย่า
กินคลีนเลย
ไหนเธอซื้ออะไรมาให้บ้างนะ
มัน
อันใหญ่อันนึงกับอะไรอ่ะ
อันใหญ่เป็นไส้รวมไงแล้วก็ไส้หวาน
โอ้โหไส้หวาน
ไส้หวานสามอัน
อืม แป้งล้วนๆมีหมูอยู่นิดหน่อยซึ่งบวกไขมันเข้าไปด้วย
แป้งและน้ำตาล และไขมัน
แล้วเราก็ได้ออกเดินทางกันจริงๆสักทีวันนี้เราจะไปกันที่ลานกางเต็นท์แคมป์นายพรานอำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลย ใหญ่ ขายน้องวัวคลอดว้าว ราวนม น้องวัวคลอด
น้องวัวคลอด ก็คืออะไร น้องวัวคืออะไร
น้องวัวคือรกของวัว
เออ
อ๋อเป็นรกที่รกที่มากับการคลอดไม่ใช่ ไม่ใช่แบบผ่า ควายกับวัวเขามีผ่าคลอดด้วยเหรอ
มีไง
อืม น้องวัวเต็มเลย
รกจะเกิดขึ้นก็คือต้องท้อง
แล้วเขาไปเอามาจากไหนกันเยอะแยะ เต็มเลย น้องคลอด ราวนม
ดีนะไม่กินน้องวัว
ไม่อร่อยอ่ะเคยกินแล้วน้องวัวเฮ้ยสยองขนลุก
รกเหรอ
อืม แสนเท่ ยังกับทรานส์ฟอร์เมอร์ ดนตรีต้องขึ้นละตึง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 
ตัวนั้นนะ ตัวพระเอก
ออปติมัสอะ
ตัวอะไร
ออปติมัสพราม
ไอ้นี่ก็จะมีไอ้นี่มาแล้วเนี่ย ตัวโกงจะมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวถนนจะบุบแล้วนะออปติมัสจะแปลงร่างแล้ว
โอ้ถนนบุก
ออปติมัสจะแปลงร่างสู้กับอสูรแล้ว
อ๋อ
กำลังเราจะหายไปแล้ว
ตัวไหนคือออปติมัสตัวข้างหน้านี่เหรอ
หืม ตัวเมื่อกี้ไง
อ๋อไม่ไม่ถึงเราหรอกเราแซงมาแล้วไง
เราก็จะ หงายหลัง
เออ แล้วก็ต้องทำหน้าเวอร์ๆใส่กล้องโอ้ เนี่ย เฮ้ยจะถึงแล้วนี่มวกเหล็กพอดี เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
ส้มโอวะ
อะไรอะ ไม่อร่อยคืน งั้นเลยเหรอ รถคันนั้นน่ารักจัง
โอ้
ว้าว
รถเต็มเลยอ่ะ
ว้าว ว้าว นั่งๆอยู่ได้กินทั้งปิ้งย่างทั้งผัดทั้งเบอร์เกอร์เราก็หิวแล้ว เราก็เลยต้องทำกับข้าวเย็นกินกันแล้วครับ
เธอเอาปลาหมึกออกไปหมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ครับ เขาตักๆไป อาจจะยังไม่หมดก็ได้
สามชั้นหมดแล้วนะสามชั้นอยู่สองตัวแทบไม่ต่างเลย
<laughs> แต่มันบางมันอร่อยกว่าจริงด้วย
จริงจ้า แต่มันมีกลิ่น
อืม
ไม่กลิ่นเน่ากลิ่น กลิ่นคาว แต่เขาก็กินได้อยู่ พอยัง
โอ้โหเห็ด อืม
รอคุณอาบน้ำ
ก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ มันมี มีลูกแพะให้ดูด้วย มีแพะน้อย
มันเป็นขี้อ่ะพอแล้วค่ะ
ลมมันพัดมาทางนี้เปล่า
หมูทั้งวัน พอแล้วค่ะ อืมรอทั้งวัน
ฟึบลงไปโห นี่หนวดหมึก หนวดหมึกพองดูดิหนวดหมึกพอง เอาละครับ อิ่มแล้วเราก็มาตามหากลุ่มดาวนายพรานกันดีกว่า ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้เห็นซะแล้ว เพราะว่ามีแสงจันทร์รบกวน แต่แล้วกลุ่มดาวนายพรานก็โผล่ขึ้นยอดไม้มาตอนเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
กลุ่มดาวนายพราน หรือโอไรออนเป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่โดดเด่นและเป็นที่รู้จักมากที่สุดบนท้องฟ้า เนื่องจากมีดาวสว่างหลายดวง ทำให้สังเกตเห็นได้ง่ายทั่วโลก โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ คนไทยรู้จักกันในชื่อ ดาวไถ หรือ ดาวเต่า
โอเค อืมจะไปแล้ว
เอาละได้เวลาเก็บเต็นท์กันแล้วครับ เก็บเต็นท์เสร็จเราก็ต้องไปจัดกาแฟสักแก้วหนึ่งก่อนที่จะออกเดินทางต่อ ตอนขามาผมเห็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งน่ารักดี ขากลับก็เลยแวะครับ ชื่อร้านโซนโซนโฮมคอฟฟี่ น่ารักมากๆเลยครับ ร้านเล็กๆ กาแฟอร่อย แถมมีให้วาดรูปฟรีด้วยนะ เจ้าของร้านปลูกกุหลาบครับ ก็เลยมีกุหลาบสวยๆแบบนี้ให้เราดูตลอดทั้งปีเลย คาดว่านะ ก่อนที่จะออกจากร้านกาแฟผมก็ถามเจ้าของร้านก่อนว่าแถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆที่ไหนบ้าง เจ้าของร้านก็ตอบมาร้านหนึ่งครับ ไปกันต่อเลย อืม
ตอนแรกไม่หวาน หวานแต่หวาน
นิดหนึ่ง เข้าไป ไม่เอาด้วย
น่าจะไม่
นะ อืม อร่อย เหมือนลวกเส้นนานไปหน่อย มีใบมะกรูดตรงนี้ด้วย ใบมะกรูด
เผ็ดไหมกะเพราอ่ะเผ็ดกะเพราเผ็ด
ใส่พริกไปตั้งเยอะ อืม อร่อยผัดพริกแห้ง เค็มเหรอ ต้องกินกับข้าวเยอะๆอืม เดี๋ยวเนื้ออร่อย
เนี่ยเราใส่กะทิ
อืม
เหมือนผัดฉ่าซอยกิน กินผัดฉ่าซอยกิน
ต้องแบบยกขึ้นงี้แล้วเงี้ย ไม่งั้นมันหกอ่ะ
อันนี้ก็มันเซฟคอไง
อ๋อ ปึ๊บ คนละสอง แบ่งให้หน่อย ขนมเขา สวนมรุกขชาติ นี่เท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 
เดี๋ยวเขาหยิบให้ก็ได้
ป้อนด้วยปะ
นะ
ป้อนด้วยไหม
ป้อน
เออจริงเหรอ เป็นยังไงบ้างครับทริปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมาติดปีกด้วยนะครับ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แสดงว่าหมาติดปีกและเจ้าของหมากลับถึงบ้านปลอดภัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ